สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไปส่งเคาน์เตอร์เตาให้กับลูกค้าที่อยู่
จังหวัดนนทบุรีกันค่ะ
ลูกค้าท่านนี้ก็สั่งซื้อเป็นรุ่นหินขัดไซส์ใหญ่เตาถ่าน 3 หัวสีแดงค่ะ รุ่นนี้จะเป็นทรงโบราณเลยค่ะ รุ่นนี้ทางร้านจะมีให้เลือก4สีค่ะ มีสีแดง เทา เขียว และขาวค่ะ เตาถ่าน 3 หัวใช้งานพร้อมกันทีเดียวได้ 3 เตาไม่เกิดอันตรายค่ะ ทางร้านจะยารังผึ้งไปให้เรียบร้อยลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยค่ะ เตา1ใบสามารถทำได้หลายอย่าง ด้านบนผนังสามารถวางเครื่องปรุงได้ 10-20 ขวด และช่องขาด้านล่างก็ยังสามารถใส่สิ่งของได้ค่ะ และเตาถ่านที่ร้านเราเป็นเตาถ่านที่ประหยัดถ่านมากๆค่ะ เติมถ่านรอบเดียวก็อยู่ได้หลายชั่วโมง ต้มตุ๋นนึ่งเหมาะกับเตาถ่านมากๆค่ะ มีสินค้าให้เลือกมากมายอีกหลายแบบ มีทั้งแบบใช้แก๊ส ถ่าน ฟืน และมีตั้งแต่ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษค่ะ มีซิงค์ล้างจานด้วย มีทั้งแบบหลุมเดียวและสองหลุม ส่วนสำหรับใครที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไปใช้งานแน่นอน เพราะทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทย ทางขนส่งจัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน ค่าขนส่งคิดตามระยะทาง สินค้าร้านนี้บอกเลยว่าสวยตรงปกแน่นอน ไม่อยากพลาดสินค้าดีๆ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ